ดีค่ะ วันนี้จะพาไปทำ มะพร้าวแก้วนะคะ ตอนนี้คือขั้นตอนการ เก็บมะพร้าวนะคะ ปีนขึ้นไปเก็บเองเลยนะคะ ไม่ใช่ปีนบันไดนะคะ ปีนเก้าอี้ค่ะ ต้นไม่สูงมากนะคะ อยู่ข้างบ้าน เก็บมาได้5ลูกค่ะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ตอนนี้ก็ ปอกมะพร้าว ทำเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ปอกอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเลยค่ะ มะพร้าวอยู่ข้างบ้านนะคะ โนนเก้าอี้ที่ปีนค่ะ วันนี้จะทำ5ลูกนะคะ ผ่าเอาน้ำออกค่ะ เนื้อสวยนะคะ น้ำเราไม่ทิ้งนะคะ เก็บไว้ ใช้ตอนผัดมะพร้าว ขั้นตอนการขูดมะพร้าวค่ะ ขูดไปเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเส้นแบบไหนก็ขูดแบบนั้น แต่ส่วนตัวชอบเส้นยาวๆนะคะ หนานิดนึงไม่บางมาก ผัดออกมาแล้วเส้นจะสวยค่ะ มะพร้าวขูดออกมา5ลูกได้ประมาณ1กิโลนะคะ ก็เอาลงไป ผัดกับไฟก่อน สักครู่หนึ่ง ก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ มะพร้าว1กิโลจะใช้น้ำตาลทรายประมาณ600กรัมค่ะ เพราะว่าจะไม่ทำให้ หวานมากนะคะ สูตรนี้จะไม่มีเกล็ดน้ำตาล มาก จะทำสูตรหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้น้ำตาลละลายนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวที่เรา ผ่าเก็บเอาไว้นะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยแค่ให้น้ำตาลละลาย มันไม่ติดกระทะค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เวลาทำเสร็จแล้วมันจะหอมนะคะ อร่อย มีกลิ่นหอมน้ำมะพร้าว ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ สัก1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ผัดต่อไปเรื่อยๆ ให้น้ำตาลแห้ง เหนียวหนึบ ใส่กลิ่นใบเตยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ หรือมีใบเตยสด เราก็ใส่น้ำใบเตยสดก็ได้นะคะ จะทำให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เพราะน้ำมะพร้าวของเราก็หอมอยู่แล้วนะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอม ผัดแห้งแล้วเราก็จะแบ่งไว้ ครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเราจะใส่ สีลงไปนะคะ จะใช้สีแดงค่ะ แต่ว่า จะใช้นิดเดียวให้มันเป็นสีชมพูนะคะ ใครมีสีธรรมชาติก็ใส่สีธรรมชาตินะคะ ใส่นิดเดียวค่ะ ชอบสีเข้มข้นก็ใส่ไปเลยค่ะ ผัดแห้งแล้วก็ ตักใส่ภาชนะเอาไว้ ดูสิคะ สีสันสดใสสวยนะคะ แล้วเราก็ไปทำเป็น ก้อนเป็นคำนะคะ ใครมีแบบพิมพ์อะไรก็เอาใส่เป็นพิมพ์ก็ได้ค่ะ แต่ ส่วนตัวชอบแบบนี้ค่ะ มันจะฟูๆดีค่ะแบบนี้ มะพร้าวที่เราแบ่งเอาไว้สักครู่นะคะ เราก็เอามาผัดให้มันแห้งอีก เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้มันยังไม่แห้งดีนะคะ ผัดเสร็จแล้วเราก็เอาใส่ภาชนะไป ทำแบบเดียวกันค่ะ สีธรรมชาตินะคะ อันนี้ไม่ได้เติมสีสันอะไร เส้นมะพร้าวจะ สวยงามมาก น่าทานมากค่ะสีนี้ เส้นจะใสๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีสวยมาก ชอบสี สดใสค่ะ สีขาวก็น่าทานนะคะ เป็น สี ธรรมชาติ แล้วก็หอมน้ำมะพร้าว น้ำหอมของเรานะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยเราก็ ใส่ถุงแพ็ค นี่ค่ะ ขายถุงละ10 บาทนะคะ ไม่ได้แพงอะไร มะพร้าวเราไม่ได้ซื้อนะคะ ก็ลงทุนแค่น้ำตาลทรายกับแพ็กเกจแค่นั้นเอง ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้กับ คนทำคลิปนะคะ คลิปหน้าไม่ทราบว่าจะทำอะไรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ